หมายว่าจราจรเหรอ
ถ่ายไหม
มีไว้คนขับรถด้วย สวย ทีนี้แท่งสูงกว่าบ้านเราเยอะเลย ตอนนี้เราอยู่ KL Central เนาะ เป็นศูนย์รวมของบริการรถนะคะ จริงๆเรามาถึงแต่เมื่อวานแล้ว เราก็มาใช้บริการเพื่อไป ไหนนะ ไปบาตูถ้ำบาตู แล้วก็เช้านี้จะไปเกนติ้ง แต่ว่ารถมีรอบเดียว รอบอื่นเต็มก็คือรอบ 11 โมง แผนก็เลยเปลี่ยน ตอนแรกเราจะไปเช้าๆแล้วกลับมาไป Petronas แต่ตอนนี้ก็เลยกำลังจะคิดว่าน่าจะไป เที่ยวรอบเช้าก่อนแล้วค่อย 11 โมงไป เกนติ้ง ก็ใครดำมาก็มาซื้อตั๋วรถไฟได้ที่นี่ ซึ่งมันมีหลายสายมาก ก็ต้องอ่านกันแล้วก็ถามพนักงานแหละ
Stesen berikutnya, Masjid Jamek. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Seri Petaling. Next station, Masjid Jamek. Interchange Station.
นี่เราขึ้นรถไฟมาแล้ว มันชื่ออะไรนะ
KJL
KJL
เอ้ยไม่ใช่
LRT
LRT ลาหลวนมาเลน่าจายา
ล่าหลวน ซึ่งเราจะไป KLCC ก็ประมาณ 5 ป้าย ก็เป็นวิว เหมือน BTS แหละ
เหมือน BTS บ้านเรา
ราคาอยู่ที่ 4.8 เนาะ
4.82 คนก็คือคนละ 2.4 ริงกิต
ก็ไปในแบบ16
ก็ประมาณ 16 บาท
16 5 ป้าย 16 บาท
ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น แผนที่วางไว้เมื่อวานคือตื่น 6 โมงออกห้อง 7 โมงเพื่อมาซื้อตั๋วไป Genting highland แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ ตั๋วก็เลยเต็ม พอตั๋วเต็ม แล้วบอกว่าพนักงานบอกว่ามีตั๋วว่างแค่ รอบ 11 โมงนะคะ ก็คือซื้อตั๋ว 11 โมง ไป ตื่นเช้าเกินก็เลยต้องเปลี่ยนแผนอย่างอื่น นั่นก็คือ มา เที่ยวที่ปิโตรนาสก่อน จริงๆปิโตรนาสต้องไปตอนเย็น หลังเกนติ้ง แต่ว่ามาปิโตรนาสก่อนแล้วก็ไปเกนติ้งตอน 11 โมง ทางนี้แหละ
เราลงที่ป้าย KLCC แล้ว ก็คือจะมาตึก Petronas ซึ่งเดินหาอยู่นะจ๊ะ นี่ไง ตึก Petronas แล้ว Petronas ทวินทาวเวอร์
สถานีลงที่ KLCC
ตรงนี้เรียกว่าสวน KLCC Park เนาะ
Yes KLCC Park ก็
เนี่ยก็จะเป็น
อารมณ์เหมือนสวนลุม
แลนด์มาร์ค แต่ว่า ยังไม่มีการแสดงจัดไฟใดๆ แล้วเราก็วิเคราะห์กันว่าเฮ้ยมันตื้นเนาะแล้วก็ตอนแรกคิดว่าน้ำดำเปล่ามันเป็นสีดำ อุ้ยเงาสะท้อนแต่ไม่เห็นตึกแฝดวะ
ตึกแฝด มุมสวยๆ น่าจะต้องไปทางนู้นนะปะวานนู้น
งั้นเราเดินไปดีกว่า
ไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า เราเริ่มที่ปะวาน ปะวานกับสะพานลอย
อีกมุมหนึ่งของ Petronas ทาวเวอร์นะคะ ก็คือมุมบนขึ้นสะพาน สนามที่นี่ดีมีแบบปูยะลาดยาง
อยู่ที่เขาเรียกว่า sculpture ของ KLCC Park นะ
ก็คือตัว
ก็คือตัววาฬหลังค่อมเรียกกันไหมวาฬบรูด้าหรืออะไร
แล้วโลมาตัวนี้ล่ะ
ก็มีโลมาด้วย <laughs> ตรงจุดนี้เราจะเห็น Twin Tower แบบขนานกัน
โลมาพอดีพอดี
แล้วก็เห็นวาฬแบบ ด้วยเป็นจุดที่น่าถ่ายรูปสวยมาก
อืม
และอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้บอกไป ตรงนี้เขาจะทำเป็นน้ำตื้น
อืม
ใช่ไหมพอทำเป็นน้ำตื้นเสร็จปุ๊บ เขาสามารถเดินไฟได้ สามารถทำความสะอาด ได้ดี ลงไปกวาดขยะได้ถึงที่เลย
เออใช่
เพราะนั้นน้ำมันจะใสมาก ก็เป็นข้อดีของการทำ สระน้ำแบบตื้นๆ
รู้สึกกลางคืนเดี๋ยวเขาก็จะมีน้ำพุแบบจากไฟเนาะ
ตอนกลางคืนน่าจะมีน้ำพุ
ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า <laughs>
<laughs>
แล้วก็เป็นสวนสาธารณะร่มเย็นร่มรื่นดี
อากาศเย็นแต่ว่าเหงื่อออก
อบอ้าวอ่ะ ก็อยู่อีกมุมหนึ่ง
เป็นมุม น้ำตก
แชงกรีล่า
แชงกรีล่า ชามินามินาเอเอว่ากับอันนี้มันแชงกรีล่า
แล้วก็จะไปจุดต่อไป อ่ะ อันนี้อยู่หน้าตึก โดนัท
จุดถ่ายรูป
ทวิน
ทั่วไป ยอดนิยม จุดถ่ายรูปยอดนิยม
ดูผู้คน ปกติตรงนี้มีน้ำพุเนาะแต่ว่า
ไม่รู้เปิดตอนไหน จ่ายเจ๊เขียวให้เป็นแบบที่นี่ ค่าเจ๊ให้เหลือเกิน
ร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้หยา
ฟอร์มต้นไม้สวย แบบว่า ฟอร์มดูแบบ ตัดแต่งดีมาก ช่วงล่างๆนี่จะไม่มีกิ่งเลยแบบตัดแต่งให้มันไปแบบ มีแค่ตรงปลายๆ แต่ว่าก็ถือว่าแบบ ให้ร่มเงาที่ครอบคลุมอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยแบบลิฟต์กิ่งออกหมด แล้วก็ให้มันโตเป็นฟอร์ม เนี่ยเส้นต้นนี้ก็ได้ต้นนี้กิ่งก็ออกหมด ให้มันเป็นฟอร์มเฉพาะด้านบน เพราะไม่มีปัญหารากชายฟุตบาทเนี่ยฟุตบาทเรียบมาก แล้วเรามาสังเกตฟุตบาทของที่นี่ ฟุตบาทที่นี่ไม่มี กระเดิดนะ มียาแนวทุกอันนะฮะ
หน้าโทรมๆกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็
<laughs> นั่งรถ1 ชั่วโมง
เออ ก็ถือว่าตรงเวลาอยู่
ตรงเวลามาก
ประมาณ ก็ออกจากนู่นมา11 โมง มาถึงนี่เที่ยง
เที่ยง
ประมาณนี้แหละ
1 ชั่วโมงเป๊ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะไป
ก็ยังอื่นๆอยู่ แต่เราว่าซื้อตั๋วไปกลับเรียบร้อยแล้ว ขึ้นอีกมั้ง
ขึ้นอีกว่าขึ้นอีกเหรอ
น่าจะอยู่สูงๆอะอวาน่าสกายวอล์กสกายเวย์
ไปกินกันก่อนข้างบน นี่เราหนาวแอร์หรือว่าเราหนาวที่
หนาวแอร์
เกนติ้ง
เออไม่รู้อะ เพราะว่าอยู่บนพื้นดินสูงอะเหรอยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
ยังไม่ได้ขึ้น
เดินเข้ามาแล้ว รอขึ้นอวาน่าสเตชัน ซึ่งก็จะเจอกับฝูงชน มากมาย หน้ามืด รอขึ้นนะคะ สกายวอล์กสกายเวย์ไม่ใช่สกายวอล์กสกายเวย์
สกายเวย์
ถึงแล้วจ้า บนเกนติ้งที่สถานี Sky Avenue <laughs>
โอ้หมอก
นี่มันหมอกขาว อะไรนะร้องเพลงอะไรนะ
แงนมองไปบนฟ้า
บนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว
ไปเลยแล้วมันจะมีบันไดขึ้นไป
ไปชมวิวเนาะ
เดินไปอีกข้างในสุดอ่ะ
ได้ได้ขอบคุณค่ะ เดินเดินเนียนตามน้องใส่เสื้อก่อน
เกียนติ้งสกายเวย์ขึ้นกระเช้าขึ้นมา
เออ
นี่มีก้อยเดอะเดี๋ยวเรามากินก้อยเดอะ
<laughs> แล้วแบบ
ตรงนี้เป็นโซนอาหาร
เหมือนอยู่สวรรค์ควันเยอะเอ้ยหมอกเยอะมาก
แล้วก็แบบว่า
อุตส่าห์เสื้อมาจะมากันหนาวแม่งลืมมาจากห้อง
หนาวนะฮะ
เออหนาวหนาวหนาวอีกองศาอะไม่รู้อันนี้
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนนาฬิกาเรามีองศาป่าวะไม่มี
ตอนนี้
หอมอ่ะ
อุณหภูมิที่นี่ ไม่แน่ใจ เพราะมันอยู่ มารี6 องศามันไม่เคย
นี่ก็เป็นห้างเนาะ โอ้ยขึ้นมาเสียวอยู่นะ
ขึ้นมาก็สูง
สูงอยู่ว่าเสียวแต่ว่าเออก็สวยสวยสวย
ขึ้นกระเช้ามา 10 นาทีอ่ะ
เออไม่ได้จับเวลา 10ป่ะ10ป่ะ
สกายอเว 10 นาที
ละลานตาไปด้วยอาหาร และหมอก
หมอก ที่เห็นลอยๆนี่ไม่ใช่ควันนะฮะเมฆนะฮะ เมฆที่โดน ลมพัด
เพราะว่าราคาก็น่าจะแรง
ก็เป็นร้านนะ
ต้องแลกบัตรที่ตู้ kiosk โซน Malaysian Food Street
จันดอง
เออ หาอาหารนะจ๊ะกิน ร้านอะไร Vegetarian
นาซีเลอมักที่นี่เป็นอย่างนี้
เออแต่แบบเวอร์ชัน vegetarian นะ นี่แหละ คอก เนี่ยหม้อเหมือนหม้อไอ้นี่เลย
ตุ๊กเตะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวบะกุเต๋สงขลา เฮ้ยก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากน้องบอกคนเยอะมาก ห้องกีเฟมัส แพนกล้องก่อนนะคะ นี่อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือ อะไรชาก๋วยเตี๋ยว
ชาก๋วยเตี๋ยวซึ่งเรากินไปแล้ว
ซึ่งก็เคยกินกันแล้วรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง แต่ว่าก็อยากเจอยากลองอีกรอบนะคะ
อยากลองอีกรอบ
แล้วก็อันนี้ก็ที่เขาอยากก็กินไปแล้วเหมือนกันก็คือนาซีเลอมักแต่
แต่อันนั้นเป็น local ไง
อันนี้แบบอยากกินสวยๆจะสวยๆแต่ว่าอันนี้มันเป็นใช่เป็น
อยากกินสวยๆแต่มันเป็น vegetarian
vegetarian แต่ก็ลองดูแล้วก็อันนี้ก็อาหารมาเล
คายา toast ที่
เราก็กินไปแล้วด้วย
กินไปแล้วแต่อันนี้คายาแบบเยิ้มๆ
<laughs> แล้วเราก็ ก็เป็นเมนูรวมมิตรวันนี้นะคะ จุดชมวิวในหมอก หมอกหนามากครับผม อะไรอะเห็นอะไรมั่งอะ
ไม่เห็นอะไรเลย
หมอกนะ
ลมแรง ไม่ออก ไม่ออกไม่ออก ทะเลหมอก ที่เห็นนี่คือควันบุหรี่แล้วล่ะ <laughs> อืมหนาวหนาวอย่างเงี้ย อุ้ย โอ้ ใส่แขนกุด นี่เหล็กยังเย็นเลยอ่ะ ตอนนี้ เทอร์โมมิเตอร์ เกือบจะแตะ20แล้วน่าจะประมาณ 22 21 องศาได้ฮะ นะ22 21 องศา โอ้ลมแรง